ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing F-86 Sabre เครื่องบินขับไล่แห่งสหรัฐอเมริกา เจ็ตผู้จารึกยุคทองแห่งการบินยุคใหม่ ขีดขีดขีด บทนำ กำเนิดตำนานแห่งเจ็ต เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงโลกได้รู้จักกับสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนโฉมหน้าการบินตลอดกาล เครื่องยนต์ไอพ่น Jet Propulsion เครื่องบินขับไล่ใบพัดในตำนานอย่าง P-51 Mustang และ Spitfire เคยครองท้องฟ้าในช่วงสงครามแต่เมื่อทศวรรษ 1940 กำลังจะปิดฉากยุคใหม่ของการบินกำลังเริ่มต้นขึ้น ยุคแห่งเครื่องบินเจ็ต ในบรรดาเครื่องบินที่บุกเบิกยุคใหม่นี้ หนึ่งในดาวเด่นที่สุดคือ North American F-86 Sabre เจ็ตขับไล่ที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา และคู่ปรับสำคัญของ MiG-15 จากสหภาพโซเวียตในสงครามเกาหลี F-86 Sabre คือจุดเปลี่ยนระหว่างยุคของเครื่องยนต์ใบพัดและเครื่องยนต์ไอพ่น มันคือเครื่องบินขับไล่เจ็ตแบบปีกกวาดลำแรกของสหรัฐอเมริกา ที่สามารถเร่งทะลุความเร็วเสียงได้ในการดิ่งตัว และเป็นเครื่องบินที่ผสมผสานความเร็ว ความคล่องตัวระบบเรดาร์ขั้นพื้นฐาน และพลังการยิงจากปืนกลเข้าด้วยกันอย่างลงตัว นี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินลำหนึ่งแต่มันคือการเปิดศักราชใหม่ของ ยุคแห่งเจ็ต Jet Age ขีดขีดขีด วิวัฒนาการของระบบขับเคลื่อนด้วยไอพ่นยุคแรก พื้นฐานของ F-86 เกิดจากบทเรียนที่ได้รับจากช่วงท้ายของสงครามโลกครั้งที่ 2 วิศวกรทั่วโลกตระหนักว่าขีดจำกัดของเครื่องบินใบพัดได้ถูกแตะถึงแล้ว ความเร็วเกิน 500 ไมล์ต่อชั่วโมงนั้นยากเกินไปสำหรับเครื่องยนต์แบบเดิม คำตอบคือเครื่องยนต์ไอพ่น เทอร์โบเจ็ต ซึ่งสามารถสร้างแรงขับอย่างมหาศาลจากการอัดอากาศและจุดระเบิดเชื้อเพลิง บริษัท North American Aviation ผู้สร้างเครื่องบิน P-51 Mustang รับหน้าที่ออกแบบเครื่องบินเจ็ตรุ่นใหม่ โดยเริ่มจากโครงการ XP-86 ซึ่งตอนแรกยังคงใช้ปีกตรงเหมือนเครื่องบินเจ็ตรุ่นแรกแรกเช่น P-80 Shooting Star แต่เมื่อการทดสอบทางอากาศพลศาสตร์ดำเนินไป วิศวกรพบว่าปีกตรงไม่เหมาะกับความเร็วสูง เนื่องจากแรงต้านอากาศเพิ่มขึ้นอย่างมากใกล้ความเร็วเสียง ขณะนั้นวิศวกรอเมริกันได้รับข้อมูลลับจากการวิจัยของเยอรมนีในยุคสงคราม ซึ่งชี้ให้เห็นว่าการกวาดปีกไปด้านหลังจะช่วยลดแรงต้าน และทำให้เครื่องบินสามารถรักษาความเร็วสูงได้ดีขึ้น North American จึงตัดสินใจออกแบบใหม่ทั้งหมดกลายเป็นเครื่องบินปีกกวาดที่ล้ำยุคที่สุดในเวลานั้น และได้ถือกำเนิดเป็น F-86 Sabre เครื่องบินขับไล่เจ็ตรุ่นแรกของสหรัฐอเมริกา ที่สามารถทำความเร็วใกล้ความเร็วเสียงได้อย่างเสถียร ขีดขีดขีด การออกแบบที่เป็นอัจฉริยะ F-86 Sabre ไม่ได้เป็นเพียงการพัฒนาเพิ่มเติม แต่คือการก้าวกระโดดทางเทคโนโลยี ตัวเครื่องออกแบบให้มีปีกกวาด 35 องศาขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ General Electric J47 ให้แรงขับกว่า 5,200 ปอนด์ทำความเร็วได้ถึง 687 ไมล์ต่อชั่วโมง แมท 0.9 และไต่ระดับได้กว่า 9,000 ฟุตต่อนาที ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมในยุคนั้น โครงสร้างลำตัวของ F-86 ถูกออกแบบให้เพรียวลมลดแรงต้านจากอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้องนักบินเป็นระบบอัดอากาศเต็มรูปแบบ ช่วยให้นักบินสบายในระดับความสูง และหลังคาแบบ ฟองสบู่ Bubble Canopy ช่วยให้มองเห็นได้รอบทิศทางในขณะต่อสู้ นอกจากนี้ยังมีระบบแผ่นขอบปีกแบบอัตโนมัติ Leading Edge Slat ซึ่งจะเปิดออกเมื่อบินช้าหรือเลี้ยวแรง เพื่อเพิ่มแรงยกและรักษาการควบคุม ทำให้เครื่องบินควบคุมได้ง่ายแม้ในระหว่างการดวลอากาศระยะประชิด ทุกองค์ประกอบของ F-86 ถูกออกแบบเพื่อการรบ มันไม่ใช่แค่เครื่องบินเร็วแต่คือเครื่องบินที่สร้างมาเพื่อชนะ ขีดขีดขีด พลังแห่งเครื่องยนต์ไอพ่นยุคแรก หัวใจของ F-86 คือเครื่องยนต์ General Electric J47 Turbojet ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องยนต์เจ็ตรุ่นบุกเบิกของโลก ให้แรงขับประมาณ 5,200 ปอนด์ทำให้เครื่องบินพุ่งทะยานด้วยความเร็วที่เครื่องใบพัดไม่อาจเทียบได้ อย่างไรก็ตามเครื่องยนต์ไอพ่นในยุคนั้นยังมีข้อจำกัดหลายอย่าง ใช้น้ำมันมากซ่อมบำรุงยากและไวต่อความผิดพลาดนักบินต้องเรียนรู้วิธีการควบคุมแบบใหม่ทั้งหมด ทั้งเรื่องอุณหภูมิการสตาร์ทเครื่องและการจัดการแรงขับขณะบิน แต่เครื่องยนต์ J47 ได้พิสูจน์ความทนทานและความเชื่อถือได้ มันกลายเป็นหัวใจของความสำเร็จของ F-86 และทำให้เครื่องบินรุ่นนี้สามารถต่อกรกับคู่แข่งจากโซเวียตอย่าง MiG-15 ได้อย่างสมศักดิ์ศรี การรบในเกาหลีคือสนามทดสอบจริงนักบินต้องใช้ทุกกลยุทธ์เพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นการดิ่งตัวการใช้แรงโน้มถ่วงหรือการบริหารพลังงานขณะต่อสู้ มันคือสงครามแห่ง เหล็กและเปลวไฟ ขีดขีดขีด ระบบเรดาร์และอิเล็กทรอนิกส์ยุคเริ่มต้น แม้เทคโนโลยีในยุคนั้นจะยังไม่ล้ำสมัย แต่ F-86 Sabre ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินลำแรกที่ติดตั้ง ระบบเรดาร์ช่วยเล็ง Radar Gunsight ซึ่งถือเป็นการปฏิวัติแนวคิดการรบทางอากาศในขณะนั้น ระบบที่ใช้กันมากคือ A1CM Radar Gunsight ซึ่งช่วยคำนวณระยะและมุมยิงโดยอัตโนมัติเมื่อเครื่องบินเข้าประชิดเป้าหมาย ด้วยความเร็วที่สูงกว่า 600 ไมล์ต่อชั่วโมงเรดาร์ช่วยให้การยิงแม่นยำกว่าการเล็งด้วยสายตาแบบเดิมอย่างมหาศาล นอกจากนี้ F-86 ยังติดตั้งวิทยุสื่อสารและระบบนำทางพื้นฐาน ทำให้นักบินสามารถปฏิบัติภารกิจได้แม้ในสภาพอากาศเลวร้ายหรือในพื้นที่ภูเขาสูงของเกาหลี ระบบเหล่านี้ถือเป็นรากฐานของเทคโนโลยีอาวุธในยุคต่อมา ทำให้ F-86 กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบลำแรกที่ผสมผสานเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์เข้ากับความเร็วและอำนาจการยิงอย่างสมบูรณ์แบบ ขีดขีดขีด การรบระยะประชิด ศิลปะแห่งการดวลอากาศ สงครามเกาหลี 1950-1953 คือสมรภูมิที่พิสูจน์ความยอดเยี่ยมของ F-86 อย่างแท้จริงเครื่องบินเจ็ตรุ่นนี้ต้องเผชิญหน้ากับ MiG-15 ในสมรภูมิที่เรียกว่า มิเคเล ซึ่งเต็มไปด้วยการต่อสู้แบบตัวต่อตัว แม้ MiG-15 จะมีความเร็วและความสูงใกล้เคียงกัน แต่ F-86 กลับเหนือกว่าด้านการควบคุมความเสถียรและมุมมองของนักบิน การต่อสู้ในยุคนั้นยังคงเป็นการรบระยะไกล Visual Dogfight เพราะยังไม่มีขีปนาวุธนำวิถีที่เชื่อถือได้ การรบจึงยังอาศัยฝีมือการเลี้ยวหลบและความแม่นยำของปืนกล ด้วยความคล่องตัวของปีกกวาดและปืนกล 6 กระบอก ขนาดนิ้ว M3 Browning F-86 จึงกลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่แท้จริงในอากาศ การต่อสู้กับ MiG-15 กลายเป็นตำนานโดยมีอัตราชนะต่อแพ้ของ F-86 สูงถึง 10-1 ตามข้อมูลยุคสงคราม ขีดขีดขีด พลังการยิงจากปืนกล เจ้าแห่งการดวลระยะประชิด ก่อนที่ขีปนาวุธจะเข้ามาครองฟ้า ปืนกลคืออาวุธที่นักบินพึ่งพามากที่สุด F-86 Sabre ติดตั้งปืนกล M3 Browning ขนาดนิ้วจำนวน 6 กระบอกที่ส่วนหัวลำตัวพร้อมกระสุนกว่า 1,800 นัด ปืนเหล่านี้สามารถยิงได้ถึง 1,200 นัดต่อนาทีต่อกระบอกเมื่อยิงพร้อมกันจึงสร้างกำแพงกระสุนที่รุนแรงมาก แม้เพียงเสี้ยววินาทีขององค์การยิงก็สามารถทำลายศัตรูได้ทันที ระบบเรดาร์ช่วยเล็งทำให้การยิงแม่นยำยิ่งขึ้น นักบินไม่จำเป็นต้องกะระยะด้วยสายตาอีกต่อไป เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพิ่มความเป็น นักล่า ของพวกเขาอย่างแท้จริง ในการต่อสู้แบบประชิดนักบินต้องคำนวณพลังงานความเร็วและมุมเลี้ยวทุกวินาที F-86 มีปีกที่ช่วยให้เลี้ยวได้แน่นโดยไม่สูญเสียแรงยก จึงสามารถชนะศัตรูได้ในการหมุนตัวหรือสู้กันแบบหมู่นวล dogfight มันจึงถูกขนานนามว่า นักสู้แห่งท้องฟ้า Gunslinger of the Sky ขีดขีดขีด สมรภูมิจริง ฟ้าสงครามเกาหลี ในช่วงแรกของสงครามเกาหลีฝ่ายคอมมิวนิสต์ได้เปรียบทางอากาศด้วย MiG-15 ซึ่งเร็วและบินสูงได้มากกว่าเครื่อง F-80 ของสหรัฐอเมริกาการปรากฏตัวของ F-86 คือจุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อ F-86 เข้าสู่สมรภูมิเหล่านักบินอเมริกันได้พิสูจน์ว่าเครื่องบินของพวกเขาสามารถ ดิ่งเร็วกว่าควบคุมดีกว่าและยิงแม่นกว่าคู่ต่อสู้ ชื่อของนักบินระดับตำนานเช่นเจมส์จาบารา โจเซฟแมคคอนเนล และจอร์จเดวิสถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์จากชัยชนะมากมาย ในช่วงท้ายสงคราม F-86 ทำสถิติยอดเยี่ยม ยิงตกมิกไปกว่า 792 ลำขณะที่เสียเพียง 76 ลำนับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของเครื่องบินขับไล่ยุคแรกของโลก ขีดขีดขีด รุ่นพัฒนาและการปรับปรุง F-86 ถูกพัฒนาออกมาหลายรุ่นได้แก่ F-86A รุ่นแรกสุดติดตั้งเรดาร์ขั้นพื้นฐาน F-86E ปรับระบบหางให้เคลื่อนไหวได้ทั้งชุด ควบคุมได้ดีขึ้นที่ความเร็วสูง F-86F รุ่นหลักในสงครามเกาหลีเพิ่มกำลังเครื่องยนต์และปีก 6-3 ที่ช่วยการเลี้ยว F-86D Sabre Dog รุ่นสกัดกั้นทุกสภาพอากาศติดตั้งเรดาร์เต็มรูปแบบและจรวดนำวิถี F-86H รุ่นโจมตีภาคพื้นดินติดตั้งอุปกรณ์ทันสมัยและบรรทุกอาวุธได้มากขึ้น แต่ละรุ่นคือก้าวสำคัญที่นำไปสู่เครื่องบินขับไล่เหนือเสียงรุ่นต่อมา เช่น F-100 Super Sabre ขีดขีดขีด มรดกของ F-86 ครูผู้สอนแห่งท้องฟ้า F-86 Sabre คือแบบอย่างของเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ มันรวมคุณสมบัติที่สำคัญไว้ครบถ้วน ปีกกวาดเรดาร์ช่วยเล็งความเร็วระดับใกล้เสียงและการควบคุมที่ยอดเยี่ยม มันสอนให้วิศวกรรู้จักอากาศพลศาสตร์ในระดับใหม่ สอนให้นักบินเข้าใจพลังของเครื่องยนต์ไอพ่น และเปิดประตูสู่ยุคเหนือเสียง มีการผลิต F-86 มากกว่า 9,800 ลำ และประจำการในประเทศต่างๆ เช่นแคนาดา อังกฤษ ญี่ปุ่น เยอรมนี และออสเตรเลีย มันกลายเป็นเครื่องบินหลักของ NATO ในช่วงสงครามเย็นตอนต้น ขีดขีดขีด ด้านมนุษย์ ความกล้าหาญของนักบินเจ็ตรุ่นแรก เบื้องหลังทุกเที่ยวบินของ F-86 คือมนุษย์ผู้บุกเบิกนักบินเหล่านี้ต้องเปลี่ยนจากเครื่องบินใบพัดมาใช้เจ็ต ซึ่งมีระบบควบคุมต่างกันโดยสิ้นเชิง ยุคแรกของการบินด้วยไอพ่นเต็มไปด้วยความเสี่ยง เครื่องยนต์ขัดข้องการตกเนื่องจากแรงอัดอากาศและการสูญเสียการควบคุม แต่พวกเขาก็ยอมเสี่ยงเพื่อเรียนรู้และพิสูจน์ว่า มนุษย์สามารถปรับตัวได้แม้ในเทคโนโลยีที่เหนือจินตนาการ F-86 จึงไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าความอุตสาหะและความก้าวหน้าของมนุษยชาติ ขีดขีดขีด บทสรุป ตำนานแห่งเจ็ตผู้จารึกฟ้า North American F-86 Sabre คือเครื่องบินขับไล่ที่นิยามคำว่า ยุคทองแห่งการบิน มันผสานพลังของเครื่องยนต์ไอพ่นยุคแรกระบบเรดาร์ขั้นพื้นฐานการรบระยะประชิดและปืนกลอันทรงพลังเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ จากฟ้าเกาหลีสู่พิพิธภัณฑ์ทั่วโลก F-86 ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักบิน วิศวกรและผู้ที่ใฝ่ฝันจะสัมผัสขอบฟ้าแห่งความเร็ว มันคือเครื่องบินที่ไม่ได้แค่บิน แต่มันได้เปลี่ยนโลกของการบินไปตลอดกาล อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings